สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับ ดีใจมากๆครับ เราไม่ได้มารีวิวของเล่นธรรมดานะครับ นี่เป็นรถสะสมหายากนะครับนี่ โอ้โห อายุอานามนะครับ มากกว่า 20 ปีครับ มากกว่า 20 ปีครับ เป็นรถนะครับจากค่าย ITALY นะครับผมเซอร์เฟนนะครับผม หรือเซอร์เพนนั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถน้ำมันทางเรียบครับ เป็นน้ำมันไนโตรนะครับ เครื่อง 3.5 ซีซีนะครับ ย้ำนะครับ 3.5 ครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงครับ คันนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ เป็นรถ ผมเรียกว่าเป็นขึ้นแท่นรถโบราณรถคลาสสิกได้เลยนะ เพื่อนๆลองดูสิ โช้คครับนี่ หรือเขาเรียกว่ารถกระดานนั่นเองในบ้านเรานะครับ รถกระดานนะครับ คือรถเขาจะแบนๆนะครับ หายากมากครับ อายุประมาณก็ 20 กว่าปีครับ มาจากในยุค 80 นะครับผม ตัวนี้นะครับ เจ้าของนะครับ พี่ลูกค้าครับเขาสั่งมาจากประเทศ ITALY กันเลยทีเดียวนะครับผมจากประเทศ ITALY เลยครับเขาเป็นนักสะสมรถน้ำมันตัวยงคนหนึ่งเลยนะครับคันนี้ไม่มีผลิตเลยนะครับเพื่อนๆแล้วคันนี้ก็ไม่ได้มาขายด้วยนะแต่ว่าเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าของเล่นที่หายากครับของที่ราคาหลายหมื่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับกับรถน้ำมันคันนี้นะครับนี่โช้คนอนครับดูการวางเครื่องครับแล้วก็ body เดี๋ยวผมให้ชม body ก่อน body เนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับถ้าเป็นของค่าย ITALY โดยตรงเนี่ยเฉพาะ body อย่างเดียวก็ 3,000 กว่าเลยนะ ย้ำเลยนะครับ 3,000 กว่าบาทครับอันนี้เรามาให้ดูเป็นความรู้นะครับผมไม่ได้ตัวแทนขายรถยี่ห้อเซอร์เฟนนะครับหรือเซอร์เพนนะครับ แต่ว่าเอามาให้ชมนะครับเผอิญมีโอกาสครับได้จับของเจ๋งๆแพงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อยากมารีวิวให้แฟนๆแมดทอยนะครับเราได้ชมกันด้วยนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูท่อสิ โอ้โห นี่ถ้าเปรียบกับถ้วยชามนะครับก็เป็นเครื่องลายครามที่หายากมากๆครับ แล้วก็เห็นว่าอายุขนาดนี้ครับแต่แรงมากครับเพื่อนๆคำว่ารถ ITALY นะครับไม่ว่ากี่ปีเนี่ยราคามันยิ่งแพงขึ้นทุกวันครับคันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นรถนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับโอ้ยยะ ไม่ได้พูดเล่นนะเพื่อนๆปกติรถกระดานนี่เขาจะขับเคลื่อนแค่ล้อหลังนะครับเป็น two wheel drive นะครับแต่คันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยสายพาน4ล้อครับ four wheel drive ครับโอ้โหพูดแล้วบาดตาบาดใจจริงๆสุดยอดมากอ่ะ คันนี้นะครับบางคนเขาก็เก็บสะสมในพิพิธภัณฑ์กันไปแล้วนะครับแต่สำหรับบางคนก็เอามาวางเล่นหรือเอามาวิ่งเล่นอยู่นะครับก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ เครื่อง ITALY แท้นะครับเห็นไหม ผมจะซูมดูใกล้ๆนะครับ เขาจะมียี่ห้อ SP นะครับขึ้นมานะครับ คันนี้นะครับแพงมากครับไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับนี่กันชนนะครับเป็นเคปล่านะครับ กันชนจะเป็น Kevlar สเกลนี้เป็นประมาณ1:10แต่ในความเป็นจริงคือใหญ่กว่า1:10นะครับผมว่าพอๆกัน1:8เลยนะเป็นทางเรียบใกล้ๆ1:8เลยนะ คือช่วงล่างเขาจะแบนแล้วก็ใหญ่มากครับ ล้อหน้าแคบล้อหลังกว้างนะครับคันนี้ไม่ธรรมดาครับ รีโมทที่เขาใช้ก็คือเป็น ฟูตาบ้านะครับนี่รีซิตนะครับเป็นฟูตาบ้านะครับ รถพวกนี้ครับเหมือนที่ผมบอกครับบางทีมันมีคุณค่าทางจิตใจครับบางคนยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะ คนที่ดูในแมดทอยตอนนี้หลายๆคนยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าอายุ20กว่าปีแล้วครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถที่หายากครับเอามาให้ชมกันนะครับผมมีความสุขมากครับกับการได้จับของเล่นที่ ทรงพลังหายากอย่างนี้ครับเพราะว่าบางครั้งมันความทรงจำเราอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เราไม่มีโอกาสได้จับนะครับตอนเราเป็นเด็กนะครับตอนนี้เราโตมานะครับของเรานั้นก็กลายเป็นของหายากไปแล้วนะครับวันนี้เราได้จับกันโอ้โหถือว่า สุดยอดมากครับนี่ ดูครับ เป็นงาน CNC นะครับผม เพื่อนๆลองนึกดูนะว่าเกือบ30ปีที่แล้วนะครับ20กว่าปีที่แล้วครับ รถบังคับนะครับจาก ITALY นะครับที่ใช้เครื่อง CNC ครับเพื่อนๆคิดเอาเองแล้วกันว่ามันจะแพงขนาดไหนโอ้โหผมไม่อยากจะคิดครับต้องเป็น คนที่ใจรักมากๆครับถึงยอมจ่ายอย่างนี้ได้แล้วทุกวันนี้ก็ ไม่มีใครยอมขายครับรถแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะเดี๋ยวเรามา ให้ชมนะครับ ประมาณนี้นี่เวลาใส่ body นะครับ แล้วเวลาเรา ประมาณนี้นะครับเวลาเรา นี่ใส่อย่างนี้ก่อนให้ดูนะโอเคก็จะมี body คนนั่งนะครับ เวลาเราหิ้วไปไหนเราก็ยกอย่างนี้เอานะครับ สวยมากครับยางนี่เขาจะเป็นยาง slick นะครับยาง slick tire นะฮะก็คือเป็นยางแบบเกาะถนนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครมีล้อ drift ผมว่าก็น่าจะสนุกอยู่นะเผลอๆอาจจะ drift ได้มันมากๆไม่แพ้กับรถ drift ทั่วไปเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ ตัวกรองอากาศนะครับเพื่อนๆนี่ ตัวกรองอากาศนะครับเดี๋ยว ผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์กับเจ้าของกันเลยดีกว่าว่าตลอดเวลาที่เขาเล่นรถคันนี้นะครับ เขาใช้จ่ายอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวเลยนะครับเจ้าของครับเป็นลูกค้า VIP นะครับเขาเอาของสมบัติของเขานะครับมาแบ่งปันให้ชมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับผมขอเปิดตัวเลยครับเจ้าของรถบังคับน้ำมันเซอร์เฟนนะครับหรือเซอร์เพนนั่นเองจากประเทศ ITALY ครับปั๊มปั๊มปั๊ม สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์นะ
คุณสมศักดิ์นะครับผม
อายุ
ครับ
ตอนนี้65แล้ว
โอ้โห ไม่มีคำว่า
ไม่เลิก
ความแรง ไม่มีทางเลิกใช่แน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีทางเลิก
โอ้โหให้เลิกเมียง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ถูก
<laughs> โอเคแล้วคุณลุงสมศักดิ์มาจากแถวไหนครับ
สมุทรปราการ
อ๋อมาจากสมุทรปราการนะครับผม คันนี้นะครับเป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากจะเข้าสู่วงการรถบังคับหรือการแข่งรถบังคับน้ำมันหน่อยได้ไหมอย่างอะไหล่นี่แพงมากไหมครับ
อะไรก็พอสมควรนะ อย่างกรอง
ถ้าเป็นรถ ITALY อย่างเงี้ย
เปลือยอันนี้ ก็ตอนนั้นสั่งเข้ามาใช้เวลา15
ครับ
วัน ก็จ่ายเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 2,900
โอ้โหนี่ทำเป็นเล่นเพื่อนๆนี่ 2,900
มีดิฟล็อกอย่างดี 2,900
โอ้โห2,900เดี๋ยวเราจะแกะ body ออกมานะครับจะได้เห็นชมกันชัดๆนะฮะ
ให้ดู จะมีตัวล็อกอย่าง
นี่ 2,900นี่ได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ตัวเขาแล้วก็ตัวล็อก แค่นั้นเองส่วนท่อยางนี่ก็
โอ้โห ครับ
modify มาจากยี่ห้อ OS
OS ครับผม
ครับ
ท่อนี้ซื้อแยกอีกใช่ไหมครับ
หาซื้อได้ในบ้านเรา
เท่าไหร่ครับเป็นความรู้
ก็เฉพาะท่อนี่ก็ตก450ท่อนี้นะ
ประมาณ450แล้ว
ใช่ครับ
สรุปนะครับเพื่อนๆเกือบ 4,000 น่ะ 3,000 กว่าบวก
ใช่ครับ
400 กว่าเกือบ 4,000 ได้แค่นี้อยู่เลยเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเอาเองที่ผมบอกอะว่า 20,000 น่ะยังไม่ได้อะไรเลยอะไม่ได้พูดเล่นนะ แล้วก็ยางได้เมื่อกี้ได้บอกว่าเปลี่ยนยางบ่อยด้วยใช่ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนยางบ่อย
เพราะว่าวิ่งรถอย่างเงี้ยคือล้อเขาเป็น
วิ่งแล้วเวลาล้อไม่เสมอเราก็ต้องกลึงเราต้องมีเครื่องปาดหน้าเช็ดหน้า
ครับ
ทั้งสี่ล้อต้องเช็ด
ครับ
ถ้าเวลาเล่นไปแล้วเนี่ยเขากินไม่เท่ากันตอนนี้ความเร็วก็จะตกละ
ครับผม
เกาะก็ไม่ดี
แล้วล้อนี่ขายยังไงครับขายเป็นชุดหรือว่าขายสี่ล้อเปลี่ยนทีนึง
ล้อเนี่ยชุดหนึ่งสี่ล้อนี่ก็อยู่ประมาณ 1,500
โอ้โห เพื่อนๆนี่
มันหาไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ธรรมดาเลยครับ
ซึ่งถอดออกมาได้เลยนะสามารถถอดออกมาได้เลยนะ
1,500นี่ได้อะไรบ้างเอ่ย ได้เฉพาะยางหรือว่าได้เฉพาะล้อครับ
ได้ทั้งล้อทั้งยางเลย
เป็นคู่หลังหรือคู่หน้าครับ1,500เนี่ยครับ
สองคู่
ครับผม
สามารถดึงออกมาได้แต่ต้องใช้กำลังนิดนึงนี่ออกมาแล้ว
ให้ดูตรงเบ้านะครับ
ใช่ดูตรงมา
นี่ตรงเบ้าข้างในนะครับนี่ยางนี่เขาจะเป็นยางลักษณะแบบค่อนข้างจะหนึบๆนะครับเป็นกึ่งโฟมใช่ไหมครับ
แต่กึ่งโฟมแต่เวลาก่อนที่จะวิ่งก็ควรจะ
กึ่งโฟม
burn ยาง ก็คือจับตรงนี้
ครับ
แล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่
ครับ
พอเขาหนึบแล้วปล่อยเข้าไป
สรุปว่า burn ยางทีนึงยางก็หายไปอีก
ใช่หายไปอีก
<laughs> ก็แล้ว1,500นี้เล่นได้กี่ครั้งครับถ้าเกิดเราลงสนามอ่ะ
ก็ ลงสนามจริง ก็ได้ประมาณ 3-5 ครั้งจบละ ต้องเปลี่ยน
3-5 ครั้งนะครับ
ใช่
ถ้านับเป็นชั่วโมงหรือนาทีนี้ได้ประมาณ
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ประมาณ300 เมตร ครั้งหนึ่งนะวงรอบนะ
อืม ประมาณ 300 เมตร300
ที่เล่นกัน
เมตรครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆลองนึกดู คือทำไมถึงเลือกเล่นรถน้ำมันแต่ว่าค่าใช้จ่ายแพงขนาดนี้ครับทั้งที่ยี่ห้ออื่นถูกๆเล่นหมื่นกว่าบาทก็ได้ค่าน้ำมันก็ไม่แพง
มันสะใจดีครับรุ่นนี้
เป็น ITALY ใช่ไหมครับ
รักกันมาก รอบจัดเครื่องทน อุปกรณ์ทุกอย่างทน แล้วตอนนี้ ผู้เป็นเจ้าของเองก็หาแหล่งอะไหล่ได้แล้ว
ครับ อืม
อย่างเช่นสายพานหรือแบริ่งต่างๆเราหาในประเทศไทยได้แล้ว
ครับ อืมโอ้ถ้าอย่างนั้นผมขอถามเป็นความรู้อีกสมัยก่อนนี้เท่าไหร่อะครับถ้าเกิดเปลี่ยนสายพานทีนึงอะถ้าเราหาในประเทศเราไม่ได้เงี้ย
ถ้าหาประเทศเราไม่ได้เส้นหนึ่ง ตัวสั้นนี่500ตัวสั้นสายพานขับ ชุดล้อหลังเนี่ยเส้นละ500ก็มี1เส้น
ครับ
แล้วก็ขับมา
ที่ล้อหลังนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูตามนะครับ
ผ่านไปล้อหน้า ผ่านไปที่ล้อหน้าก็อีก 500และส่วนสายพานยาวก็ประมาณ 900ซึ่งตอนนี้สายพานสั้นเราหาซื้อในบ้านเราได้แล้วยี่ห้อเบนโดมีโลโก้อยู่
ครับ อืม อือหือ ครับผม อืม
ศูนย์ของเบนโดมาอยู่แถววรจักรนี่แหละ
ครับ
ซึ่งลุงก็ได้มาตอนนี้ก็เก็บสำรองไว้เผื่อขาด
อืม แสดงว่า
ส่วนเครื่องยนต์นี่ทนมาก
ครับ
ทนมากถ้ารู้จักเล่นรู้จักใช้น้ำมันที่ดีทนมาก
ใช้น้ำมันเบอร์อะไรครับ
น้ำมันน่าจะเป็น
ที่เล่นอยู่ประจำ
จำไม่ได้มันต้องดูที่บ้าน <laughs> มันเป็นของอเมริกาด้วย
อ๋อใช้ของอเมริกาเท่านั้น็เลยใช่ไหมครับ
ลุงเก บสะสมเอาไว้30 ลิตรตอนนี้
อืมลิตรหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆแน่นอน
ซึ่งแกลลอน500เนี่ยแกลลอนเนี่ย5 ลิตรนี่ก็อยู่ประมาณ 1,500 เต็ม
อืม ครับ
นะครับ 1,500
ก็ สรุป
สรุปได้
แล้วรีโมทนะครับใช้รีโมทอะไรอยู่ครับ
รีโมทก็เป็นของฟูตาบ้า2 Channel ธรรมดา
อืมคือยังไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น3 channel พูดง่ายๆนะครับ
ไม่จำเป็น
เพราะเราแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเร่งเดินหน้า
ใช่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นถอยหลังไม่ได้
แต่ถอยหลังไม่ได้อยู่แล้วนะโอเค
ใช่ ครับ
แล้วเวลาเราไม่ได้เล่นนานๆมีปัญหาอะไรบ้างครับกับ
พอไม่เล่นนานๆควรจะ ถอดหัวเทียนออกมาแล้วเอาน้ำมันจักรหยอดลงไปในช่อง
ครับ
หัวลูกสูบก็จะทนแต่ถ้าเล่นแล้วทิ้งเลย ก็โอกาสที่แบริ่งด้านหน้ากับด้านหลัง ก็แตกเพราะว่าแอลกอฮอล์ ต่างประเทศหรือบ้านเราก็เหมือนกันพอเลิกใช้แล้วก็จะกลายเป็นน้ำ
ครับ อืมครับ
อย่าไปเชื่อว่าของน้ำมันนอกดีไม่เชื่อ
ครับ
อันนี้อายุ65 ปีแล้วก็ยังไม่เลิกเล่น
ครับ
ถ้าเลิกก็เลิก
เล่นมาตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
นะครับ
หมายถึงลุงเล่นกับรถบังคับพวกเนี้ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ลุงเล่นตั้งแต่อายุ ประมาณ19
โอ้สุดยอด คือพูดง่ายๆประสบการณ์เกิน40ปี
ประสบการณ์เกิน
ประมาณ45ปีกันเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิก ยังเล่นอยู่
อยากบอกกับคนที่ยังไม่เคยจับของพวกนี้ไหมครับว่า คือผมอะรู้เคยได้ยินมานานแล้วว่ารถสมัยก่อนเนี่ยถ้าประมาณย้อนหลังกลับไป30กว่าปีที่แล้วเนี่ยรถบังคับเนี่ยมันแพงมาก
แพงมาก
คือมีเงิน10,000ซื้ออะไรไม่ได้อะพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมัยก่อนนี้ต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะมีรถเล่นอย่างเงี้ยได้อะครับ
ใช่ครับ ลุงเห็นมันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
สมัยเด็กที่ยังทำมาหารับประทานไม่ได้
ครับ
เขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ขายแค่300
อืมครับ
เรามีตังค์อยู่ในกระเป๋า3 บาท แล้ววันหนึ่งที่เราคิดไว้ว่า วันหนึ่งที่เราทำงานได้ทำงานและมีเงินเป็นของตัวเองได้
ครับ
ทุกอย่างที่บ้านเราจะต้องเต็ม แต่ว่าคันนี้ เป็นหัวโจกที่ลุงรักมันมากก็เลยติดท้ายรถเก๋งไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยกัน
อืม แสดงว่าคันนี้ต้องผูกพันมาก
ถูกผูกพันกับมันมาก
ลอง
ไม่ได้วิ่ง
ครับ
ก็ขอให้เห็นมันก็พอแล้ว
อืม แล้วพอบอกเป็นตัวเลขคร่าวๆนิดๆได้ไหมครับว่าทั้งหมดอะที่หมดไปกับคันเนี้ยครับ ตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ยหมดไปเกินแสนหรือยังผมว่าเกินแล้วนะ
น่าจะเกินนะ น่าจะเกินมีการซ่อมมีการอะไรกันบ้าง
<laughs> ผมว่า ครับ รวมค่าบำรุงอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับครับ
แต่มันเทียบไม่ได้นะกับความชอบความสุข
มันเทียบไม่ได้ กับความสุขของคน
ครับ
แต่ถ้าคนไหนที่เขาไม่ชอบเราก็ว่าเขาไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันรับประทานไม่ได้
มันชอบไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่ของบางอย่างเราชอบ
บางคนก็ตกปลายิงนก
ครับ แต่นี้ก็ดีครับไม่เดือดร้อนใครด้วยนะครับ
แต่เรา ใช่ครับ เราจะมีความสุขกับมัน ทุกๆวันหยุด
แล้วใช้เงินเยอะขนาดนี้บางทีคนในบ้านเข้าใจไหมครับ
อ๋อ
มีวิธีเคลียร์ยังไงกับคนในบ้านครับเป็นวิทยาทานให้หน่อย
เขาก็มีห้าม มีห้าม
ครับ
มีพูดบางทีเราก็ต้องเอาสำลีอุดหู <laughs> หรือวิ่งออกไปนอกบ้าน
<laughs> ครับ
และเดี๋ยวกลับมาเขาก็อารมณ์ดี
อารมณ์เย็นใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมเขาจะบอกว่าคันนี้500 700 600 1,000เดียวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ก็แล้วแต่ที่บ้านจะเชื่อหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องมันเป็นแบบนั้น ใช่เพราะเราซื้อมาในราคาหมื่นเราก็จะต้องบอกว่าประมาณ
<laughs> ครับ
1,500บางทีเราเผลอปากไป เอ้ย
ครับ
โหเครื่องตัวนี้แม่ เกือบ5,000โอ้โหพูดนะมันยืนอยู่ข้างหลังเราเราก็ยกมือไหว้เป็นธรรมชาติไหว้พระไป
<laughs> ลุงยังโชคดีนะของผมเนี่ยเมียยึดกระเป๋าตังค์หมดเลยคือจะใช้20บาทนี่ก็รู้เรื่องแล้วไงดังนั้นเราหมดสิทธิ์เลย
สุดท้าย อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ
เลยต้องขออนุญาตก่อน
ใช่
แสดงว่าลุงนี่ถือว่าผมเดี๋ยวผมต้องขอวิชาจากลุงอีกเยอะครับต้องเรียนรู้จากลุงอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว นี่ลุงเขาไม่ได้มาโชว์รถอย่างเดียวนะครับเพราะว่าลุงแกนักเล่นตัวยงครับทางเรียบอย่างเดียวไม่ใช่ลุงแน่นอนมีทุกอย่างครับนี่บนอากาศลุงก็ยังมีเลยนะครับนี่เดี๋ยว
ในน้ำ เรือ ก็มี
โอ้โหนี่วันนี้เอาโดรนมาด้วยโดรนนี่ลุงประกอบเองเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลุงเขาหยิบให้ดูนะ
นี่ ประกอบเองเลยน่ารัก
โอ้ยสุดยอด นี่ให้ดูนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นรุ่นอะไรอะไรยังไงครับ
เป็นรุ่นอะไรจำไม่ได้เป็นสีดำดำจริงๆ
คือประกอบเอง
ลุ
ครับ
งเนี่ยนะ ซื้อมาลำหนึ่งแล้วในราคา 3,000 กว่าบาท
ครับ
ทีนี้ไปถามเขาว่าเอ้ยบอร์ดเฉพาะบอร์ด บังคับแล้วก็จ่ายไฟเนี่ยมีขายไหมเขาบอกมี
ครับ
ลุงก็เลยซื้อบอร์ดมาอีกอันหนึ่งซึ่งใช้ control ตัวเก่า
ครับผม
แล้วก็สั่งมอเตอร์บอกเขาว่าที่ร้านเองมีมอเตอร์อะไร baud rate อะไรที่แรงเขาก็แนะนำว่าน่าจะเป็น Phantom 3หรือ Phantom 5ลุงจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็รอไป1 เดือน กว่าของจะเข้ามา เพื่อบ้านเราเขาไม่สั่งเข้ามา
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นโดรนใหญ่ลุงก็ศึกษามันอยู่ ก็ลองประกอบเฟรมดูทำเอง
อันนี้ลุงเขาลองลุงเขาข้าม step เลยนะเพื่อนๆคือเขาประกอบเองเลยนะ ลำนี้ผมยังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
วัตถุดิบหาได้ง่ายอย่างเห็นหลอดพวกนี้อลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
พวกนี้ได้มาจากเสาอากาศทีวีบ้านเรานี่แหละ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เลิกใช้แล้ว
แล้วตัวโครงสร้างครับลุงไปเอาที่ไหนมา
ตัวโครงสร้างก็เป็นไฟเบอร์กลาสนะ เราซื้อมายกแผ่นเลย
ครับ
4x8 เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
โอ้
แต่ตอนนี้ค่าแรงเจาะค่าแรงประกอบค่าแรงหาศูนย์มันอยู่ที่ลุงเองผู้เป็นเจ้าของ
ครับผม ก็คือ
<laughs> คิดไม่ได้
พูดง่ายๆนะครับลุงเขาเล่นทุกอย่างครับวันนี้นะครับลุงเขาก็มาอุดหนุนนะครับรถบังคับติดเครื่องเสียงกันแบบนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับ ประมาณนี้แต่ว่า
ลุงไม่พอ
ครับแต่ว่าก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับไฮไลท์นะครับคือลุงเขาเอาของสะสมมาด้วยผมก็เลยขออนุญาตลุงเขาถ่ายไว้ด้วยนะครับเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ ยังเกิดไม่ทันหรือว่ายังไม่ทันนะครับว่าสมัยก่อนนี่รถ
เกิดไม่ทันหรือเปล่า
แพงขนาดไหนครับสมัยนี้มีเงิน 9,000 กว่าบาทหมื่นเดียวเนี่ยก็เล่นรถบังคับน้ำมันแรงๆได้แล้วแต่สมัยก่อนนี่คือเราต้องจ่ายเงินมหาศาลเลยนะครับ
มหาศาลเลยนะครับ
ผมถือว่ายินดีมากครับกับผมมีโอกาสนะครับได้สัมภาษณ์นะครับเป็นคนที่เล่นของเล่นเป็นคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนพูดง่ายๆนะครับมีประสบการณ์มาก่อนมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับแฟนๆแมดทอยนะครับเป็นความรู้ไว้ด้วยนะครับยังไงผมขอบคุณนะคุณลุงสมศักดิ์นะครับผมตุ้ยแมดทอยขอขอบคุณนะตอนนี้เลยนะ
ครับผม ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ ดูนะครับอยากได้รถน้ำมันนะครับแต่คันนี้นะครับบอกคันนี้เป็นรถสะสมของลูกค้านะผมไม่ได้ขายนะผมก็จะขายคันละ 9,000 กว่าบาทคันละ10,000 กว่าบาทก็ว่ากันไปนะครับลองดูในคลิปเก่าๆได้วันนี้ถือว่าผมมาดูนะครับรถของระดับปรมาจารย์กันเลยทีเดียวนะครับจากประเทศ ITALY นะครับ วันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shakata amo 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 un shuka i taka un shakata amo.